ลองดู
ไหนก็ไม่ได้ของกลับเซฟไอ้เหี้ยมกนมมกไหนเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยปล่อยกูทิ้งกูไว้กลางคางเลยสัตว์เอ้ย
น้ำหน้าเขาเรียกตั้งนาน
เรียกอะไรอยู่ stream อยู่ทำ stream อยู่เพื่อน
เจ็ดเค stream อ่ะ
แน่
ก่อน stream มาปิดโปรด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก่อน stream เฮ้ยมึงเอาอย่าใช้เมาส์มาโคลั่นไม่เอานะ
ปิดโปรแกรมมาโคได้จริง
ไอ้ควาย stream กูเป็นเคยมืดตึ๊บเลยเหี้ย
พวกมันไปไหนกันวะ
หนัง
ว่า stream กูมืดเลยเหี้ย
หมีเนี่ยมันชื่อไอ้เนี่ยเออเนี่ยชื่อมันยังอยู่เลยแต่มันมีแคนอะไรนี่แหละประเด็น
เอ้ยเจเล่ไหนวะเนี่ย
ไม่เรามาหาแล้วไอ้โค
ผมว่ามันมันพามันผมว่ามันพาเพื่อนมันฟาร์มมากิวอยู่แน่ เพื่อนมัน skill ไม่เต็ม เขาว่าใครจะไปลาวเขามายิงข้องคุยมาทีเอสอีกสัก
โดดไม่ถึงว่ะ
นี่ เฮ้ยเพื่อนกดดูแล้วพับจอไว้กดดูแล้วปิดเสียงไว้
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจตัวนั้นตำรวจตัวนั้น
ใช้เทียนให้คล่องก่อนแล้วค่อยต่อดี เฮ้ยไอจิบแล้วพวกไอ้นี่ปัญหาเนี่ยหมดแล้ววะพวกไอ้พวก
หนีไปใช้ไก่หน้าไอ้สัตว์ยังลาว ดีเลย
นี่ไงชีวิตกูโดนถาโถมอีกแล้ว
หมานอน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์ยิงกูจากไหนเนี่ย
ยิงกันอยู่แถวเขาอีโคจริงด้วย
เออมันอยู่อีโคใช่ไหม
เออ
เออผมบอกแล้ว แม่งชื่อมันอยู่ไอ้สัตว์กันแม่เล่นยังเล่นอีโคเลย
อ๋อ มันแคนแดงแต่ว่ามันแคนแดงสองแคนนาซากับเอ็กซิส
เออ แล้วมันลาวไงพันกันมาให้
ลาก
เฮียนี่จะทำไงวะเนี่ย
พี่พี่จิมเราตีมันไหมอีโคอ่ะ
ตายหนึ่ง
จิมหรือไม่อีโคอ่ะ
เอาดิ
เล่นอยู่เล่นอยู่
อยู่อีโคแล้วเนี่ยมาดิ โอ้มันวิ่งเต็มมากเออเลย
อุ้ยตาย
ผมมันวิ่งกันบานเลย
เหี้ยยิงไม่ได้
ไม่ยิงไม่ทันรู้
ขึ้นขึ้นขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้นหัว
ขึ้นหัวอีกแล้ว
ไออีโคมัน
ไอ้เก็บซีให้ผม
มันเป็นอีโคสูงหรือเป็นอีโคอะไรวะ
เก็บซีขนาดนะ
โตสูง
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่หนุก
เดี๋ยวเก็บให้ไอ้
เป็นยากที่หายอีโคสูงอ่ะ
มันไม่ได้อยู่อีโคสูงมันอยู่จุดเกิดเลยอีโคอ่ะ
อ๋อรู้แล้วมันมันน่าทำแบบเป็นอีโคแบบไอ้นั่นนะเว้ยเนาะ
เออมันน่า
โตรับลาบอ่ะ
โคแบบ
อีโคล่าไปเหี้ยมันทำอีโคนี่มันมันไม่หนุกอ่ะ
สูงอ่ะมันได้ทำเกิดสูงอ่ะ
ไอ้เว้ยไอ้เวลาโดน แบบใครมี snipe ก็ได้เปรียบไอ้เหี้ยขึ้นขึ้นเขาอะโถ
นี่ก็เป็น eco สูงไหมอ่ะ
ก็ใช่ไงมัน
มึงไปเรียกลูกกระจอกมาดิไอ้เหี้ย
ไม่น่าจะทำแบบเกิดลอยอ่ะ
เออแบบเติมเดีย
User joined your channel. ไอ้เหี้ยเกิดลงมาเลื่อนรถนะ
แล้วมันเล่นอยู่เนี่ยพวกมันเนี่ย
อยู่ eco บานเลย
พวกมันอยู่อีโคกันอ่ะ
ลาวหนีเล่น eco ไอ้เหี้ยโอ้แล้วเขาวิ่งขึ้นเขาเย็ดแม่มันมันนึกว่ามันมีเอสเอสพีหกไงวะวิ่งขึ้นเขา เดี๋ยวบอกมึงอยู่บนเขายิงใส่กูตายกูเลิกเล่นแล้วหาย โอ้โหเขาวิ่งบนเขาว่อนเลย
บนเขา
ลาวที่หายมันลาวกลาง ตื้อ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 
ไว้เล่นที่ไหนมันก็ครอปได้เหมือนกันนะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ใครอยู่ในเมืองวะมีเกาะ
ไปดูดิ
อะไรให้กูสักตัวนะ
ไหนอยู่ไหนมีมี
ผมเนี่ยอยู่มาจากบนเขาเนี่ย
ไปดูดิ
ตั้งมาเก็ต
ได้ได้ไป
ไปโคตรดิเฮ้ยมันไม่มาหรอกเชื่อกู
อะไร
คุ้มของให้อยู่ไม่เอาอะของ
ไม่ก็เก็บมาดิเก็บมาเล่นอีโคเลยมันไม่มีคนอ่ะ
มันดักเกิดเพื่อนเราบานเลย
เพื่อนโยนชุดเต็ม โยนชุดเต็มไว้นี่นะไว้ข้าง
ก็ไป
ไม่เพื่อน
เดี๋ยว
เพื่อนเก็บไปก่อนเลยก็ได้
เป่าเต็มเพื่อนเป่าเต็ม
อ๋อมีหาแล้ว
เก็บแค่ปืนมา
มันจะพาเราไปเล่นในนี่เลยไงวะ
ควายหรือว่าคืนนี้วิ่งกันจะแอร์พอร์ต
แก๊งเซวี
สู้ไม่ได้มันก็ไปแคมป์แคมป์สปินสู้ไม่ได้แคมป์สปินนี่ก็ไปนู่นละสามแยกพอดีไม่ต้องกลับเซฟ
ย้ายไปที่ตู้ลงมา
เฮ้ยโหไซก้าเหี้ย
ตอนนี้มันขาดอะไรไปอย่างนะไอ้สัตว์ตอนไหนไม่มีอ่ะ
เออสไนมันยากเกิน
ถ้า ถ้าตอนนี้มี snipe นะก็สู้ไอ้เหี้ยบิ๊กเนี่ยมันเอาซิกยิงแล้วก็ล่วงละ
มาโคไม่ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่ว่าแต่กลมันเลยสไนมันก็คม ยิ่งแม่งวิ่งคู่กับปินตาเลสยิ่งหนักไอ้เหี้ย
ไปหนึ่งไอ้สัตว์มาเด็ก
เป็น
นาซาเหรอ
ช่วยหน่อย
นาซาเหรอตายไปหนึ่งฮัลโหล
อะไรมาช่วยหน่อยนะ
เดี๋ยวผมขอให้เดี๋ยวผมขอให้ตรงต้นไม้อะ
เนี่ยมันอยู่หน้าผม
ปัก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 
เอ็มสิบหกใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังบ้านใครอ่ะพี่พี่ตะวาล่าหลังตัวหนึ่งต้นไม้หลังอ่ะ
ไม่ไม่โดนโดนนี่อยู่โดนนี่
เบอร์ชัดเบอร์คล้องให้ไม่แตกเดินเป็น
ต้นไม้หลังอยู่ไหนวะ
หลังพี่ใช่วะไม่ใช่นู่นเพื่อนผมเห็นบัง
เล่นไหน
เฮ้ยหน้าผมตัวหนึ่งว่ะ
แอร์พอร์ตเฮ้ยพิมพ์พิมพ์ไปเล่นบ้าน